เปิดประตู
ตายซะแล้ว
ว่าจะแน่สักแค่ไหนโอ้ย
เอาเฮ้ย
ขาต้องยืดหยุ่น แขนเปรียบเสมือนปีก ยอดเลยยอดเลย โอ้ยโชคดีพอหนุ่มเอ้ย ร้องแล้วร้องแล้ว โอ้ยเก่งจริงๆพ่อหนุ่มเอ้ยโอ้ย
ข้าจะขึ้นบก
ข้าจะไปด้วย
ไม่ คำสั่งชัดเจนแล้ว เราเฝ้าเรือ
เฮ้ย
เออาทิสข้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว ท่านจะรักษาสัญญาไหม
Jason สิ่งที่เราปลูก เราต้องเก็บเกี่ยว
Jason
Jason เจ้าทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้ ข้ายกย่องเจ้า เราจะมีงานเลี้ยงฉลอง เจ้าคือวีรบุรุษ ที่เทพเจ้าคุ้มครอง เจ้ากล้าเหนือกว่าจินตนาการ ขอต้อนรับ เจ้าชาย เจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าปรารถนา
นี่ไก่ย่างเนี่ยใส่เกลือไม่พอ
นั่นด้วยหัวหอมทอด
แล้วก็ไวน์ด้วยนะ มีซอสน้ำผึ้งบ้างไหมเนี่ย
งดงามจะว่าไหม
พะยะค่ะฝ่าบาท
รางวัลจากยุทธการที่ไลเซียน แต่ไม่มีรางวัลใดยิ่งใหญ่เท่าขนแกะ ข้าหนุ่มกว่าเจ้าตอนที่ข้านำทัพไปชนะมันมา ทันทีที่ถือมันไว้ข้าก็รู้ถึงพลัง ขนแกะทำให้เกิดความสามัคคี ถ้าข้าขอชีวิตลูกจากบรรดาแม่ๆพวกนางก็จะยินยอม ถ้าข้าขอแม่ทัพให้ออกรบ จนกระทั่งตัวตาย พวกเขาก็จะยอม ศัตรูข้าเกรงที่จะเงื้อดาบ มันช่วยข้าเนี่ยสมปรารถนา ลูกสาวข้าจะงามนักเจ้าเห็นด้วยใช่ไหม Jason
หม่อมฉันเห็นด้วยพะยะค่ะ
เจ้าจะได้ขนแกะ และครอบครองนางถ้าเจ้าปรารถนา
แต่ฝ่าบาทกระหม่อมมิบังอาจที่จะ
ไม่ได้อาถ้าชายหนุ่มผู้นี้ขอเจ้าวิวาเจ้าจะยินยอมไหม
เสด็จพ่อ
ไม่เอาหน้าการสายตาเจ้าออกเขาก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
หม่อมฉันยินยอมเพคะ
ดี เป็นอันตกลง ชาวประชาแห่งคอลคิสจะมีการผูกพันระหว่างเชื้อสายแห่งไอโอคัสและเชื้อสายแห่งคอลคิส Jason เจ้าชายวีรบุรุษ จะวิวากับเมเดอาราชธิดาของข้า
แต่ฝ่าบาท
ไม่จำเป็นต้องขอบใจข้า แน่นอนเจ้าเข้าใจดีว่าเจ้าหรือขนแกะจะไม่อาจไปจากคอลคิส เจ้าจะมีความสุขที่นี่แน่
เขาอยากจะแต่งงานกับนางเจ้าหญิงเมดิอา
เขาอยากแต่งกับนาง องค์หญิงไม่ได้อา
ไม่ Jason ไม่อยู่หรอก เขาจะไม่ส่งเรากลับโดยไม่สั่ง เขาไม่เคยทอดทิ้งเรา
การค้นหาอาจจะสิ้นสุดลงแล้ว เราอาจถูกกำหนดให้แยกย้ายกันตรงนี้
เจ้าเชื่อไม่ได้นะ ว่า Jason จะยอมจำนนกับคอลคิส แล้วก็เจ้าหญิงนะ
นางงดงามมาก
จริงๆด้วย นางงามจริงๆนะ
พวกโง่ หมดศรัทธากันแล้วเหรอ
ข้าไม่อาจเชื่อว่า Jason จะทอดทิ้งเรา ว่าเขาจะเลิกล้มการค้นหา ที่มีความหมายต่อเขา มีความหมายต่อเราด้วย แม้ปราศจากอาทาแลนตาเราก็ต้องไปช่วยเขา
จากอะไรอ่ะ ความร่ำรวยเหรออำนาจเหรอ หญิงที่เขารักเหรอ
เขาไม่ได้รักนาง
จะรู้ได้ไงอ่ะ ฟังนะ ที่ข้าจะพูดก็คือ ถ้าเขาปรารถนาเช่นนั้น เราก็ควรจะยอมรับ และมุ่งกลับ
ข้าเห็นด้วย
กลับไปเฉยๆนี่เหรอ
เราเดินทางมาไกล จนถึงสุดขอบโลก ยังจะหวังอะไรอีกล่ะ
เราถูกชวน ให้มาเอาขนแกะ ภารกิจเรายังไม่สมบูรณ์
แต่ภารกิจของเรานะติดตาม Jason และเขาอยากจะให้เราไป
ข้าว่ากลับเถอะ
ไม่เฮอร์คิวลิส บอกพวกเขาที
ไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องของคนกับสามัญสำนึก
สามัญสำนึกเหรอ คำนี้มีความหมายต่อพวกเจ้าไหม
เราจะให้ทุกคนสาวเสียง
ข้ามียารักษาบาดแผลท่าน
ทำไมถึงอยากช่วยข้าล่ะ เจ้าเป็นผู้พิทักษ์ขนแกะ
ขนแกะจะมอบพลังที่แท้ให้กับผู้ที่คู่ควรเท่านั้น ข้ามีหน้าที่คุ้มกันความลับให้เขา
คู่ควรหรือไม่ข้าต้องหาให้เจอ ชีวิตแม่ข้าขึ้นอยู่กับมัน
รับรู้ได้ว่าข้าไม่อาจถูกแยกจากมันได้
คนทรยศ คนทรยศ พวกเขาทรยศ ต่อความอารี ต่อความเชื่อถือ ของผู้ปกครองในอนาคตพะยะค่ะ